ตัวนี้ก็เป็นกิ่งได้นะครับเอาไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน กิ่งเล็กๆตัวนี้ไม่เอา เอาไป ก็แปดเดือนก็รากเขาก็เดินประมาณนี้นะ แต่นี้ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับคลิปนี้ก็ มาอยู่กับ ต้น โพธิ์ขี้นกอีกเช่นเคยครับอันนี้อีกเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผมไปขุด นะขุดตอมานะครับขุดตอมา แปดเดือนนะครับ ที่มาเพาะชำนี่นะครับ มาเพาะมามาเพาะชำในกระถางนะครับที่ใส่กระถางเล็กๆนะครับแล้วก็ซ้อนกระถางไว้ก็ตอนนี้ก็แปดเดือนแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ คงมาริดใบนะครับ ริดใบเขาออกแล้วก็ดู กิ่งไหนนะครับ ที่น่าจะเอาไว้เนาะน่าจะไว้ตามจินตนาจินตนาการของเราเนาะ ก็ ตอนแรกที่คิดไว้นะครับ นะครับก็เดี๋ยว ใจเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันจะแตกบริเวณนี้นะครับไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอา ตัด แต่งตัวนี้ครับตัดออกนะครับตัดออกแล้วก็มา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัดออกครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะให้ตัวนี้เป็น กิ่งหนึ่งนะครับ คิดไว้ตัวนี้น่าจะ ให้เป็นต้น นะคิดว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ให้เป็นต้นเอี้ยวไปทางนี้นะเอี้ยวไปทางนี้ แต่ตัวนี้น่าจะให้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวนี้ให้เป็นกิ่งหนึ่ง ก็จะ โน้มมานะครับโน้มมาทางนี้ นะครับแล้วก็แต่งตัวนี้ แต่ง ตอเดิมเนี่ย ที่ ที่มันแห้งไปแล้วนะครับ ก็จะใช้ ครีม ปากนกแก้วนะครับค่อยๆแต่งออก โอเคครับเราไป เริ่มชมพร้อมกันเลยนะครับริด ริดใบออกก่อนเนาะ ใบออกก่อน ตัวนี้ก็เป็นกิ่งได้นะครับ เอาไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน กิ่งเล็กๆนะตัวนี้ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา ก็จะไว้ นี่นี่ลงครับเดี๋ยวเราก็จะ ตัดตรงนี้เนาะ นี่ออก โอเคเดี๋ยวริดใบให้เสร็จนะครับเราก็มาชมอีกครั้งนะครับครับก็ ริดใบประมาณนี้ริดใบออกทั้งหมดเลย นะครับ อ่าอันนี้เราก็จะเห็น โครงสร้างของเขาแล้วนะครับ ก็ คิดไว้ รางเขาก็เยอะหน่อยนะครับ ต้นโพ ก็เอานี้ออก นะทีนี้น่าจะขึ้นไปลำต้นได้นะครับให้มันเอี้ยวไปทางนี้เนาะ ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นกิ่งทางนี้ นะ จินตนาการจินตนาการไว้ก่อนครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะ เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเอา ตัวนี้ออกก่อน อันนี้มันก็เริ่มแห้งแล้ว มันแห้ง เดี๋ยวให้มัน นี่แห้งเดี๋ยวให้มันเป็น ซากไปนะอนาคต นะ ก็นี่ออกอย่างนึง เอาลงไปลึกนิดนึง ประมาณนี้ทีนี้ก็มันแห้งแล้วครับ ให้มันเป็น เป็นซากไปแห้งเลยแห้งลงมาตรงนี้ แห้ง ไว้ลักษณะนี้ก่อนครับ ส่วนปลายเดี๋ยวผมจะตัดเบรก เอาไว้ ตัดเบรกไว้ก่อนนะ ตัดไป นี่ก็ตัดเหมือนกัน นี่ก็ตัดเหมือนกัน เข้าลวดไปก่อนครับ ตัวนี้ตอนแรกเราจะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเป็นตัวเลือกอนาคต ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะเข้าลวดไป
ก็มันไม่ได้นะที่เขา อืม เปียกแล้วอย่างเนี้ย
ใส่ประมาณนี้
แต่ตาเหลือกลง
จะใส่ลวดได้ประมาณนี้ก่อน ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ลวดเหมือนกัน โอ้กันนะครับ ปิดแรงไม่ได้กิ่งกระป๋อง หักไปหน่อยไม่เป็นไรเรา <coughs> ตัดออกเลย เปาะมาก จริงเราต้องเข้าตั้งแต่ประมาณนี้นะ นะครับอันนี้ไปใหญ่ไปแล้ว นะเดี๋ยวผมตัดสินใจกิ่งนี้ออกเลยนะครับ ไหนๆมันก็หักแล้วเนาะเดี๋ยวไว้อันเดียวพอ เดี๋ยวไปกิ่งอันเดียวนะครับ บิดไปประมาณประมาณนี้ก่อนครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไปเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดินด้วยนะครับนี่ จะให้ดูนะครับ เป็นที่ผมเอา ใส่กระถางเล็กๆนะ กระถางเล็กๆ ก็แปดเดือน ก็รากเขาก็เดิน ประมาณนี้นะ นี่ตัดรากเก่าออก นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ใส่ดินนะ กระถางเดิมนี่แหละนะครับ เปลี่ยนดินใหม่ ก็จะวางไว้ แบบเดิม นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตัวนี้ เอาตัวนี้ออกหน่อย อืม หากินนอกกระถาง อ่านี่ก็แต่นี้ปล่อยไว้ ก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ